สวยดิ
Defeated.
เออก็มาดี
Your tower has been destroyed.
อืมงอเองงอเอง
Defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Enemy ultimate.
อุ้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. You have defeated and defeated.
โอ้โห
Enemy bloodbath.
อ้าว
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เอาละครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กับ Violet นะครับผมคุณผู้ชมก็เรามาเล่น
ศัตรูไปด้วยกัน
carry กันบ้างดีกว่านะครับผมมาครับ Violet ต้องดึงเลนๆเลยนะครับผม ฝั่ง
Burn, baby, burn.
มีอ้อยนะครับผมโอเคครับผมมาครับต้องดึงเลนนิดนึงเจอกับใครเอลซูมาขอเคลียร์ creep ไปก่อนเลยแล้วกันเคลียร์ creep ไปเลย Violet slow แล้ว slow แล้วเพื่อนเด้งเด้งเชียร์เคไม่ตายด้วย slow damage ขาดเหรออุ้ยจูเดอร์ตายมึงบ้าปะเนี่ย damage ไม่พอ
Ally has been defeated.
ทั้งเอลสุโอ้ทั้งจูเดอร์จะบ้าหัวจะปวด
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
อุตส่าห์จัด slow ไปแล้วแต่ไม่ตายปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันโอ้ไม่ตายได้ยังไงโอเคตีไวมาแล้วถึงตีไวมากก็จริงภรรยากูเข้าไปลึกมากสวยดิเออก็มาดีก็มาดีมันไม่อยู่เนี่ยมังกรดิมังกรดิมันอยู่ล่างนี่
โจมตี
ตีดีตีดีอยู่ล่าง โอเคสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยสวยสวย
Blaze.
ล่างโดนว่ะล่างโดนจังหวะนี้โอเมนน่าจะไหวนะล่างน่าจะไหวนะผมล่างจังหวะนี้น่าจะไหวโอเคได้โอเมนมาแล้วหนึ่ง
แจ๋ว
An ally has been defeated.
โอเคโดนจับโอ้โหโอ้ยต้องไหนเลยวะน่ะปล่อยเขาไปก่อน โดน
Burn, baby, burn.
นะโดนว่าโดนอ้อยเวทแย่งชัวป้าบ
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเรา
อ่าฮ่าพูดไม่มีผิด
Yeah. Please die. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ตายกูแตกวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโลสองตัวไอ้พวกนี้มันเล่นใจห้าวกันจังวะ
Breakthrough.
อุ๊ย
You have been
นารยาไปล่างไม่รู้ไปทำหามะเขืออะไรกูฉีดอุ้ยมันแรงอยู่นั่นนารยา
Line 'em up.
ต้องยืนนิ่งๆไม่ได้แล้วผมว่าผมปล่อยให้มันนี่ดีกว่า
Burst!
ป้อมได้ปะวะทำปะวะไล่ไปดิ
Your team has destroyed a tower. Breakthrough!
เออกูถอยอยู่แล้วมึง
Up.
เออมึงใส่ใส่หัวไปเถอะหัวมึงใส่โยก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 กูถอยอยู่แล้วมึงก็ไปตีไปไปไหนก็ไปมึงไปไหนก็ไปกูตัวรอดได้เออมึงไม่ได้เห็นปะ
Breakthrough!
โอเคได้ลงแล้วอย่างน้อยป้อมบนเราก็ได้มาแล้วนะครับผม
Has been defeated.
ถือว่า
I'll set the world ablaze.
เท่าๆกัน เลนกลางเหมือนจะมีไฟเกิดขึ้นยานยานกว่าจะมาเฮ้ยไออดินกู
Enemy ultimate.
อ๋อย่อยเกี่ยวกระตุกผิดอุ้ยเอลสู้แม่งอุ้ยไม่เอามาคอมโบกันนะเนี่ยอีสองตัวนั้นอุ้ยปืนไม่โดนลำปืนไม่โดนอุ้ยแม่งระยะไกลสองสามตัว
Shimizu Babahor.
ลำปืนมันไปสองตัวนะนะ
วัง Dark Slayer ให้ที
Yeah.
มันโดนได้ไงวะโอ้หนักว่ะกูเอาไปไปไปป่าไปกูจะไปไหนก็ไปไปไป
Breakthrough!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ultimate.
อ่ะเลนล่างเอายังไงโอเค
An enemy has been defeated.
ผม รอ
This is going to be hot, hot, hot.
ดึงเลดได้นะ
Enemy onslaught.
เอาวะเอาวะไอคิวมีป่ะน่ะไปไม่ทันวะ
Enemy bloodbath.
ไปไม่ทันเพื่อน
Line 'em up.
กลางแตกอะนะ
Burst!
คือเอลสูมันก็ไม่น่าแม่นในขนาดนี้ปะใช่ปะ
Your tower has been destroyed.
โอ้เล่นออฟเลนนะเงยไม่เกิดหรอพวกมึงอะ
This'll hurt! I'll set the world ablaze.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เคลียร์ก่อนเคลียร์บอล
Enemy onslaught.
ขอโทษด้วย
โอ้โหมาคอร์ส
Burst!
โอเคโอเค
ถอย
ว่ากลับบ้านเลยนี่
Burn, baby, burn!
จะแปดนาทีนะ
Dragon and Slayer have evolved.
ถึงแม้จะตายไปสี่ เพื่อน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ในทีมเมื่อกดยอมมันเก่งเหลือเกินโอ้โห
Your tower has been destroyed.
แรงคอมมานเดอร์มึงนะ
This is going to be hot, hot, hot. Yeah.
กูอยากเข้าไปลงเอลสูงว่ะโอ้โหตายมายากู
An ally has been defeated.
Yeah. Please die!
จะตายกิลเดอร์น่ะโอเคฟาร์มหาเงินก่อนแล้วกัน
Huh. Yeah. Breakthrough!
Enemy dominating.
แต่ทีมกูโอโอโอ
Enemy double kill.
โอ โอไม่น่าเข้าไปบวกเท่าไหร่นะเอาวะหยานยังไง
Your tower has been destroyed.
Turn the heat up.
อืมวอเองวอเองไม่ต้องเอาลงมึงอะอุ้ย
Ultimate has been defeated.
อยากเข้าไปเล่นออฟเล่นไว้ฮอน
ถอยก่อน
เล่นโอเคกลิ่นนี้มันน่าจะมีตุยๆ นะ
Your team has destroyed a tower.
โจมตี โอเมน
Line 'em up.
ผมว่าผมน่าจะเริ่มแรงๆแล้วแหละ อุ้ยทางแม่นปืนด้วย
Breakthrough!
มือปืนมีนาย
I'll set the world ablaze. Please die!
มีนายหรือเปล่า ไม่มันจะตายเว้ยอียุยเนี่ยผมอยากเอาอียุยมาก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แม่งปักทันด้วยนะ
Burn, baby, burn.
ถอย
Breakthrough!
เคโอเมนอยู่
This'll hurt!
อุ้ย
Dark Slayer has been defeated.
เฮีย
Shut down.
จะไปลาดไม่ทัน
Enemy
เอลสูมันนันนำเลยว่ะเกีย
Executed. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
This is going to be
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
บ้าด้วย
Ha! Burst!
อุ้ย
ถอย
เออก็ถอยดิถอยอยู่เนี่ยไม่เห็นเนอะ
Breakthrough! Turn the heat
An ally has been defeated.
ก็ถอยเนี่ย
ของเราถูกโจมตี
This'll hurt!
เคลียร์คลิปได้อยู่เคลียร์คลิปได้อยู่ไหวไหวไหวอุ้ยเฉียดเฉียดเลงเก่งเหลือเกินขอกลับไปคิวก่อนนั้น
Burst! Yeah!
Your tower has been destroyed.
แตก
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เอ๊ะเกือบโดน
Breakthrough!
ป้อมในของเรา
อุ้ย
ถูกโจมตี
แม่งเอ้ยเอลสู้โอ้ยเกับตายเกับตายจะตายจะตายจะตาย
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
I'll set the world ablaze.
Enemy ultimate.
ขอโทษด้วย
อุ้ย
Your tower has been destroyed.
โอเคไม่โดน โอ้โหตอนยื้อยังไงวะเนี่ยกูจะยื้อยังไงวะเนี่ยไอฮอนกูจะยื้อยังไงวะเนี่ย
Breakthrough!
แรงแล้วนะน่าแรงแล้วแหละ เออ
ช่วยดู ไวโอเลต
ไม่ช่วยกูหรอกมันช่วยมันต้องช่วยกู
This is going to be hot, hot, hot.
ป้อมในของเราถูกโจมตี โจมตี
Burst!
โจมตี
แม่งปักตรงนั้นด้วย
Breakthrough!
ลุยเลย
แล้วยังไง
โจมตี
แล้วยังไงเอามาดิมาดิ
รวมตัว
โชว์ความพิวแล้วนะมาโชว์ความพิวแล้วในฮอนนะมา
Breakthrough! Please die!
ป้อมในของเรา
An ally has been defeated.
ถูก โจมตี
Burst!
You have defeated an enemy.
Yeah.
Enemy double kill.
ถอย
Enemy triple kill.
อุ้ยจะตาย
You have been defeated.
โอเค น่าจะรู้เรื่องนะครับผม นาคอยกูปาไปเก้าไม่เกิดด้วย เฮ้
Turn the heat up.
An ally has been defeated.
โอ้โห
Enemy bloodbath.
อ้าว
You have defeated an enemy.
สู้มาดิอะ
Enemy onslaught.
มาดิมาดิเอาดิยานนะวะ
Inaho Nathaparan Ivavanan.
โอ้ยแล้วครับผมเรามาเจอตุ๊ตาต้มแต้มแล้ว
Breakthrough! Ah! Yeah. Burst!
บ้าเนี่ยตุ๊ตาต้มแต้มติดตีมาทำไมเพื่อนใครเชิญใครเชิญมา
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โบกไฟเดียวจบรู้ปะ
Yeah.
อุ้ยอุ้ย
Please die!
An ally has been defeated.
ไม่เอาตายาวอ่ะ
An enemy has been defeated.
Yeah. Breakthrough!
จะตายว่ะ ไอ้เอ้ย มึงกดยอมแพ้กันเก่งจังวะกูว่า แล้วใครกดอินาริยากดยอมกดยอม
I'll set the world ablaze.
คือแมงมันจะเล่นเกมใหม่อย่างนี้เหรอโอ้ใจไม่สู้ว่ะ ไอ้พวกใจไม่สู้ว่ะ น่าเสียดายอยู่แล้ว มันทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ อืม
This is going to be hot, hot, hot.
โดนต้นเกมไปเยอะเลยแหละ โดนถมต้นเกมไปซะเยอะ รถแม่งวิ่งเร็วด้วยได้ dark เนี่ย ยิงได้
Yeah.
เคลียร์ไกลๆได้อย่างเดียวนะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
อุ้ย
Enemy double kill. Enemy double kill.
ยุ้ย
An enemy has been defeated.
เอาดิอย่าเอาดิ
An ally has been defeated.
เอลสูยืนยิงธรรมดา
Double kill.
ก็ตายโอเค
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอเค
Ace. Defeat.
เรียบร้อย โดนนวดต้นเกมไปเยอะดึงเดทไม่ไหวโอเค โอ้แพ้โอ้โง่โง่ไอ้เหี้ย ปากว่ากู กูเล่นเองออฟเลนน่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a